เปลี่ยนใจไหม คีฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าฉันไม่ได้ชอบเธอ และตอนเนี้ยฉันก็เกลียดเธอมากๆเลย ปีใหม่แล้วสินะ ปี 2022 หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีนะเนี่ย ปีที่แล้ว เจออะไรก็ไม่รู้มากมาย ปีนี้ฉันขอให้เป็นปีที่ดีแล้วกันนะ ว่าแต่ขอใครละเนี่ย นะ ดาวตกก็ไม่มี ยังไงซะเถอะ ปีนี้เนี่ยฉันก็ขอให้มันดีๆแล้วกัน หวังว่าคงไม่เป็นอะไรนะปีนี้ เจ้านายคะ เจ้านาย ลูลี่ถูเสร็จแล้วค่ะ โอเคเลยลูลี่ งั้นเธอไปพักผ่อนได้แล้ว ส่วนฉันน่ะว่าจะออกไปข้างนอกสักหน่อย เจ้านาย คือว่าเจ้านายสักมาเหรอคะนั่น เป็นรูปผีเสื้อ ลูลี่ นี่มันแทททู ฉันเอามาแปะเฉยๆ ฉันไม่กล้าสักหรอก เจ็บจะตาย ค่ะเจ้านาย ลูลี่ขอไปพักก่อนนะคะ ไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยวลูลี่อ๋อว่าไงคะเจ้านาย นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าวะทำไมหน้าตาดูบึ้งบึ้งเป็นค่ะ ลูลี่ทะเลาะกับแซน แล้วแซนก็ไม่ง้อลูลี่เลยอะอ้าว นี่ยังไม่ดีกันอีกเหรอ ให้ฉันไปช่วยพูดไหม ฉันว่าแซนน่ะ อาจจะแค่งอนนะ ไม่รู้ค่ะเจ้านาย ลูลี่ไม่อยากยุ่งกับแซนอีกแล้ว ลูลี่ขอตัวก่อนนะคะ มันช้ำใจ เดี๋ยวนะสองคนนั้นทำไมทะเลาะกันแรงจัง เรานึกว่าจะแค่งอนๆกันเฉยๆอะไรกันเนี่ย วันนี้เอามอไซค์ไปดีกว่า โอ้ ไม่อยากเอารถใหญ่ไป เดี๋ยวรถติดว่าแต่ในเมืองนี้มันก็ไม่น่าจะมีรถติดนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวแวะไปดูคีก่อนดีกว่า คีเป็นไงบ้างเนี่ย วันนั้นจมน้ำไป หวังว่าคงจะดีขึ้นนะ เอ๊ะทำไมดูเงียบๆม้าก็ไม่อยู่ ไปไหนกันเนี่ย คีรี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คีกับคีรีไม่อยู่เหรอ แล้วเขาสองคนนั้นไปไหนกันเนี่ย คีรี เอ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาสองคนนั้นอยู่ ก็ต้องมีม้าสิ แสดงว่าไม่อยู่กันแน่ๆเลย ไปเลยเจ้าม้าไปเลย โยโฮโฮแกนี่วิ่งเก่งขึ้นทุกวันนะเนี่ย <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นรถนิวนี่ ใช่ฉันจำได้ มอไซค์นิว เฮ้ยนิวมาเหรอ นิว เฮ้ยรถมอไซค์นิวจริงด้วยอะ นี่คีรีนิวมา นิวมางั้นเหรอ แล้วยังไงอะเอ้าก็เดี๋ยวเราจะลงไปหานิวกันไง แต่ว่าฉันยังอยากขี่ม้าอยู่เลยอะ เธอไปขี่ม้าอีกรอบนึงได้ไหม อะไรนะ ก็นี่เราขี่มา5 รอบแล้วนะ นี่เธอยังไม่เบื่ออีกเหรอ นะขออีกรอบนึงนะ อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยแต่ว่านิวจะไปก่อนไหมเนี่ย แล้วนิวไปไหนแล้วเนี่ย เห็นแต่มอไซค์นะไปขี่อีกรอบนึง โอเคได้ไปเลยเจ้าม้า โอ้โห ในนี้ก็ไม่อยู่กัน สงสัยว่าจะพาม้าไปวิ่งแน่ๆเลย งั้นเรากลับก่อนดีกว่า ถ้าเกิดเราอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่เจอใครอยู่ดี นี่คิรี ฉันวิ่งแค่รอบนี้พอแล้วนะ เอ้า เฮ้ย นิว ไปแล้วเหรอ โหยนิวไปแล้วว่ะเห็นไหมเนี่ย นี่คิรี ถึงแล้วว่ะ ลงสิ นายช่วยพยุงฉันลงได้ไหมอะ อะทำไมอะ รู้สึกว่าขาฉันเจ็บๆอะ เจ็บอะไรอะ นะ โอเคโอเค เอา โอ้อุ้ยเธอตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ยคิรี อะไรเนี่ย เธออย่ามาว่าฉันตัวหนักสิ เนี่ยดูดิ นิวไปแล้วเห็นไหมเนี่ย โอ้อะไรอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ก็ได้ นี่ เธอจะให้ฉันอุ้มเธอไปส่งถึงตรงนู้นเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ โอเคโอเค โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ยเราอะอย่ามาว่าฉันหนักนะ เอานี่ลงได้แล้ว เอาฉันส่งแค่นี้แหละ หนักชะมัดเลยอะเอาลงได้แล้ว โอ้ยก็ได้ นายนี่นะใช่นิดใช่หน่อยก็ไม่ได้เลย ใช่สิ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอเป็นอะไรเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรหรอก นี่งั้นฉันอะขอตัวไปหานิวก่อนนะ เพราะว่านิวอาจจะมีเรื่องสำคัญเลยมาหาฉันอะเดี๋ยวฉันมาแล้วกันนะคิรี ไปก่อนแหละ เดี๋ยวสิ ฮะมีอะไรเหรอ ฉันขอถามอะไรนายหน่อยได้ไหม แค่คำถามเดียว ฮะ ถามมาสิ คือว่านายน่ะ เอ้ย อะไรของเธอเนี่ย นายรักนิวเหรอ ฉันน่ะ สังเกตมาตั้งนานแล้ว ว่านายอ่ะอาจจะมีใจให้กับนิว นี่เธอช่วยไปห่างๆฉันก่อนได้ไหมอ่ะ เธอจะมาใกล้ฉันทำไมเนี่ย นายตอบฉันมาก่อนสิ ว่านายรู้สึกยังไงกับนิว เฮ้ย เธอนี่บ้าไปแล้วแน่เลยเนี่ย ฉันไม่บอกหรอก มันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน ฉันไม่บอกเธอหรอก แต่ว่าฉันชอบนายนะ คี นี่ คีรี แต่ว่าฉัน รู้นายไม่ได้ชอบฉัน แต่ว่าฉันชอบนาย ฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ ฉันต้องไปหานิวอ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วกัน คี ทำไมนายใจร้ายกับฉันจังอ่ะ ฉันบอกชอบนายขนาดนี้ นายยังจะไปหานิวอีกเหรอ คี นายทำให้ฉันโมโหอีกแล้วนะ อะไรกันเนี่ย งั้นสิ่งที่นิวบอกเรา ว่า คีรีชอบเรา เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ยแสดงว่านิวก็ดูออกสิ ว่าคีรีชอบเรา ไม่อะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ชอบคีรีนี่ ไปหานิวดีกว่า ไปเจ้าหมา เราจะไปหานิวกันไปเลย คี นายจะไม่มีวันได้ไปหานิวเด็ดขาด นายไม่มีวัน นิวฉันมาแล้ว นิวฉันเห็นว่าเธอไปหาฉัน นิว เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครเลยอะลูลี่ เอ้ย เอ้าประตูไม่ได้ล็อกลูลี่ ลูลี่ เอ้า ไปไหนทั้งคู่เลยอะลูลี่ เอ้าแซน แซนก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย นิว เอ้ยไปไหนกันเนี่ยโอ้ยฝุ่นเยอะเหลือเกินนี่เราก็ดูดทุกวันนะเนี่ยทำไมฝุ่นเยอะขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดเลี้ยงแมวโอ้ยตายแล้วถ้าเกิดเลี้ยงแมวนี่คือลูลี่ต้องดูดทั้งวันแน่ๆเลยเนี่ยดีนะเนี่ยที่ไม่มีแมวอ่ะเอ้ยไหนตายเลยเอ้ยสกปรกชะมัดเลยลูลี่ ลูลี่ เฮ้ยลูลี่ นี่เธอไม่ได้ยินฉันเหรอลูลี่ เอ้า ลูลี่อะไรเนี่ย เธอไม่เห็นฉันเหรอลูลี่สกปรกมากๆนี่ขนาดถูทุกวันดูดทุกวันนี่ตรงพรมนี่ยิ่งแล้วใหญ่ทำไมฝุ่นเยอะขนาดนี้เนี่ยลูลี่บ่นอะไรนี่ฮะ เจ้านายคะดูสิคะเนี่ยขนาดลูลี่นะดูดฝุ่นทุกวันนะฝุ่นยังเยอะขนาดนี้เลยนะคะนี่ลูลี่ฉันว่าเธอเนี่ยไปพักผ่อนดีกว่านะฉันรู้ว่าเธออารมณ์ไม่ดีเอ้ยอะไรเนี่ย ทำไมไม่เห็นฉันกันเหรอนิวลูลี่ นิวนี่ฉันคีเอง นะเธอไปพักผ่อนเธอนะลูลี่ทำไมล่ะคะเจ้านายฉันรู้ไงว่าเธอทะเลาะกับแซนนะเธออารมณ์ไม่ดีแต่ว่าถ้าเกิดลูลี่ไม่ทำงานลูลี่อ่ะก็จะฟุ้งซ่านนะคะเจ้านายไปไปพักผ่อนได้แล้วเฮ้ยก็ได้ค่ะ พักผ่อนก็พักผ่อนเจ้านายคะลูลี่ขอนอนดูทีวีได้ไหมคะเอ้ยได้สินั่งดูเลยลูลี่อ่ะก็อยากจะยิ้มบ้างนะแต่ว่าถ้าเกิดลูลี่เครียดเกินไปลูลี่ว่าลูลี่หน้าแก่แน่ๆเลยค่ะใช่ลูลี่อย่าทำคิ้วขมวดบ่อยนะเดี๋ยวหน้าแก่ค่ะเจ้านายลูลี่จะไปนั่งดูหนังก่อนแล้วกันนะเธอไม่เห็นฉันเหรอนิว ฉันคีไง นี่ไม่มีใครเห็นฉันได้ยินเสียงฉันเลยเหรอ ลูลี่ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนี่เธอสองคนน่ะแกล้งฉันปะเนี่ยนิว ลูลี่ ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ไง คีเฮ้ยคีรีนี่เธอทำอะไรอะ่ะ เป็นฝีมือเธอเหรอ ใช่ไหม เธอแน่ๆเลยเพราะว่าเธอมีเวทมนต์ใช่ฝีมือฉันเองแหละ แล้วฉันจะบอกอีกว่า วันนั้นที่เราไปเล่นน้ำกันที่ทะเลมันก็เป็นฝีมือของฉันเอง ฝีมือฉันเองทั้งนั้น คี ทำไมนาย ถึงไม่เลือกฉัน นายก็รู้นี่ ว่านิวอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรนายเลย มีแต่จะเป็นภาระ แต่ถ้าเกิดนายมาอยู่กับฉัน เรา ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะว่าฉันช่วยให้ปากของนายหายเป็นอัปลักษณ์ยังไงล่ะนี่เป็นฝีมือเธองั้นเหรอ ที่ทำให้ฉันเกือบจมน้ำตายอ่ะวันนั้นฉัน ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านาย เพียงแต่ว่าเวทมนต์ของฉันมันควบคุมไม่ได้แล้วนี่เธอต้องการอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเธอ จะให้ฉันน่ะรักเธออย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคีรีงั้นนายก็บอกกับฉันมาสิ ว่านายชอบใครนายนี่นะ ยังไม่ตอบฉันเลยนะ ว่านายอ่ะชอบนิวหรือเปล่า บอกฉันมาสิไม่ยังไงซะฉันก็ไม่บอกเธอ ว่าฉันชอบใครตกลงนายจะไม่บอกใช่ไหม แต่ฉันก็คิดอยู่แล้วแหละว่าต้องเป็นนิว เพราะฉะนั้นฉันจะทำให้นิวหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด ฉันขอร้อง เธอจะให้ฉันทำอะไรก็ได้ แต่ฉัน ไม่มีวันรักเธอนี่นาย ยอมสละตัวเอง เพื่อนิวขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> แล้วจะให้คิดว่านายไม่รักนิวได้ยังไงล่ะ นายนี่มันปิดไม่มิดจริงๆนะคีเธอ จะทำอะไรกับฉันก็ได้ คีรี แต่ว่าอย่ายุ่งกับนิว เพราะว่านิวเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยถ้าเกิดนายยอมสละเพื่อนิวขนาดนี้ ฉัน ก็ ขอให้นายเนี่ย กลับมาหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนเดิมก็แล้วกันนะได้เอาสิ เอาเลย ฉันน่ะ ก็ไม่อยากจะหน้าตาดีไปหรอกเอาสิ ฉันน่ะนะ คิดถึงชีวิตแบบเก่าจะตายเอาเลยเสกให้ฉัน มีปากที่อัปลักษณ์เหมือนเดิม เอาเลยสิรักนิวจริงๆสินะ ได้ ถ้านายต้องการแบบนั้น ฉันจะไม่ได้แค่เสกให้นาย ปากอัปลักษณ์แต่ฉัน จะให้นายเป็นมากกว่านั้นนายท้าฉันเองนะคี แล้วชีวิตของนายจะไม่มีวัน กลับมาเป็นแบบนี้อีกฉันให้โอกาสนายอีกครั้งหนึ่งไปอยู่กับฉันถ้าฉันจะต้องไปอยู่กับเธอ แล้วฉันไม่มีความสุขฉันก็ไม่ไป เพราะฉะนั้นเธอเสกให้ฉันกลายเป็นตัวอะไรก็ได้แต่ขอร้องอย่ายุ่งกับนิวได้งั้นนาย จงรับผลที่นายตัดสินใจแล้วกันนะ ฮะ นี่เธอทำไมเสกให้ฉัน เสื้อผ้าเป็นแบบนี้ นี่อะไรของเธอเนี่ยแล้วผมของฉัน เดี๋ยวนะผมของฉัน ทำไมเป็นสีขาวนี่เธอทำอะไรก็นายตัดสินใจเองนะคีและฉันก็บอกกับนายไปแล้ว ว่านายจะไม่ได้แค่ปากอัปลักษณ์แต่ว่านาย จะกลายเป็นขอทานไปชั่วชีวิตฉันให้นายเลือกแล้วแต่นาย ก็ไม่ยอมทำตามฉัน <laughs> ฉันไปแล้วนะถ้าเกิดนายจะเปลี่ยนใจ ก็ได้นะคี นายก็แค่กลับมาหาฉันแล้วฉันจะถอนคำสาปให้กับนายเอง เฮ้ย นี่ฉัน กลับมาปากเหมือนเดิมแล้วสินะ แต่ว่า ฉันต้องกลายเป็นขอทาน ไปตลอดชีวิตอย่างนั้นเหรอฉันว่าเราสองคน คงไม่มีวัน ที่ จะได้อยู่ด้วยกันหรอกนะฉันเสียใจ ที่มันต้องเป็นแบบนี้เธออาจจะไม่ได้เจอฉันอีกต่อไปนิว ฉันขอลาก่อนนะถ้าเกิดเรา ได้คู่กันจริงๆเราก็คงจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย <laughs> ชีวิตของฉัน <laughs> นิว ฉันไปก่อนนะ ลาก่อน นี่ลูลี่สนุกมากเลยอะเรื่องเนี้ยไปเจอมาที่ไหนเนี่ยอ๋อคือว่าลูลี่น่ะไปเจอมาในรีวิวนะคะ ลูลี่ก็เลยเปิดดูอุ๊ยสนุกเนาะเจ้านายเนาะใช่ใช่สนุกมากเลยเรื่องนี้เดี๋ยวฉันไปล็อกประตูหน้าบ้านก่อนอุ๊ย เฮ้ย ลูลี่ นั่นมันม้าของคีหรือเปล่าวะฮะไหนคะเจ้านายไหนไหนไหน อุ๊ย ใช่ค่ะนั่นม้าของคีลูลี่จำได้เอ้าเจ้าม้า เจ้าม้าเจ้าม้าเอ้ยเจ้าม้า ทำไมแกมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเจ้านายแกไปไหนเนี่ย เอ้า งงนะเนี่ยหรือว่าแกหนีออกมาจากคอกม้าเหรอ เจ้านายคะงงมากเลยนะคะว่าคีหายไปไหนเนี่ยมีแต่ม้ามานั่นสิลูลี่เอ๊ะหรือว่าเจ้าม้าเนี่ยมันหลงมาหรือเปล่าวะแบบว่าหนีออกมาจากคอกม้าแบบเนี้ยเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยเอากลับไปคืนคีดีกว่านะคะ เจ้าม้าคืนนี้อยู่กับเราก่อนนะนี่เจ้าม้ามาอยู่ห้องใต้ดินก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะพาแก ไปหาเจ้านายของแกนะโอเคไหมเจ้าม้า เจ้านายคะให้เจ้าม้าเนี่ยอยู่ที่นี่ก่อนนะคะได้สิลูลี่นี่เธอเนี่ยชอบม้ามากๆเลยเนี่ย หรือว่าฉันจะให้เธอเลี้ยงม้าดีอุ๊ยเจ้านายจะดีเหรอคะแต่ว่าถ้าเกิดได้เลี้ยงม้าก็ดีเหมือนกันค่ะ ลูลี่เนี่ยชอบม้าตั้งแต่เด็กแล้วค่ะไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ขี่ม้าวันนี้ ลูลี่ขอตัวไปปิดประตูหน้าบ้านก่อนนะคะโอเคลูลี่เอ้ยมีม้าเลี้ยงจะมีม้าเลี้ยงแล้วนี่เจ้าม้าว่าแต่แกเหนียวมาทำไมล่ะเนี่ย แล้วทำไมเจ้านายของแกถึงไม่ตามหาแกนะ เอ๊ะอะไรของคีเนี่ยนี่ฉัน จะต้องกลาย มาเป็นคนขอทานจริงๆเหรอเนี่ยไม่สิ ไม่ต้องไม่ ฉันต้องทำตัวเองให้ดีขึ้น ฉันจะไปสมัครงาน ฉันจะต้องไปสมัครงานแต่ว่าฉัน ต้องเอาผ้าปิดปากใช่ไหมเนี่ยฮะโอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ เราก็ไปสมัครงานได้ฉันจะไม่ยอมเป็นเหมือนคำสาป ที่เธอสาปฉันไว้แล้วนะคีรีฮะ ถึงแล้วโอเค ฉัน จะลองสมัครงานร้านนี้ดูแล้วกัน ฉันจะไม่ยอมเป็นขอทาน ฉันต้องแก้คำสาปเธอให้ได้คีรี มาสมัครที่นี่แล้วกันนะจะรับเราหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ คือว่าผมจะมาสมัครงานนะครับมีตำแหน่งอะไรว่างหรือเปล่าครับตอนนี้โหยสภาพแบบนี้จะมาสมัครงานงั้นเหรอนี่ไปแต่งตัวดีๆก่อนไหมอะถามจริงเป็นขอทานแล้วมาสมัครงานได้ไงเนี่ยนี่นายสติดีหรือเปล่าคือว่าผมต้องการ งานจริงๆนะครับ ผมไม่ได้เป็นขอทาน คือว่า ผมมีปัญหากับที่บ้านนะครับผมก็เลยหนีออกมาหลายวันแล้วอะ ผมก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้ ผมสติดีนะครับผมขยันด้วยนี่นายนะก่อนจะมาสัมภาษณ์งานอะช่วยเปิดหน้าเปิดตาด้วยนะปิดหน้าปิดตามาแบบเนี้ยฉันจะนึกว่าโจร รบกวนนายเนี่ยเปิดหน้าด้วยไม่งั้นแล้วก็ฉันจะไม่รับนายเป็นพนักงาน ต้องเปิดหน้าด้วยเหรอครับ อ้าวก็ใช่สิอะไรของนายเนี่ย คืองั้นผม ไม่สมัครแล้วครับ ขอตัวก่อนนะครับ ขอโทษด้วยครับ ไปแล้วครับ ฉันว่าแล้วสติไม่ดีแม่ขอทานแบบนั้นเนี่ยจะมาสมัครงาน สงสัยสมอง error ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยโถ่เอ้ย เฮ้ย ทำอะไรไม่ได้เลยอะ นี่คำสาปของคีรี สาปเราถึงขนาดนี้เลยเหรอ ฉันจะแก้คำสาปได้ยังไง ใครก็ได้ช่วยฉันที เฮ้ย ทำไมคีรี ถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้นะ เปลี่ยนใจไหมคีเฮ้ย คีรี นี่เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฉันถามนายว่า นาย จะเปลี่ยนใจไหม ถ้าเกิดนายพูดคำเดียว ว่าเปลี่ยน ฉันจะถอนคำสาปให้กับนายไม่ ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าฉันไม่ได้ชอบเธอและตอนเนี้ยฉันก็เกลียดเธอมากๆเลยนายทำให้ฉันโมโหอีกแล้วนะคีเชิญโมโหไปเลยเชิญ แล้วเธอจะเสียใจกับสิ่งที่เธอทำกับฉันในวันนี้คีทำไมนายถึงใจร้ายกับฉันขนาดนี้ใครกันแน่ที่ใจร้ายเธอนั่นแหละใจร้ายกับฉันเอาละค่ะทุกคนโอ้ my god มากๆเลยนะคะทำไมคีรีถึงได้ร้ายขนาดนี้ล่ะคะเนี่ยความรักทำให้คนเราเป็นขนาดนี้เลยเหรอเป็นเพราะว่าคีไม่ยอมตอบตกลงรับรักคีรีเลยทำให้คีรีเนี่ยเสกให้คีเนี่ยกลายเป็นคนปากอัปลักษณ์เหมือนเดิมโอ้ยสงสารคีมากๆเลยนะคะในตอนนี้แถมทำให้คีเนี่ยกลายเป็นขอทานมีผมแก่สีขาวเฮ้ยสงสารคีมากๆในตอนหน้าเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าใครจะมาช่วยถอนคำสาปให้กับคีหรือเปล่านะคะจะมีไหมนะเอาละค่ะมาลุ้นกันต่อตอนหน้าเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไม ท้องฟ้าถึงกลายเป็นสีเขียวอะเฮ้ย นี่ คีรีเธอทำอะไรอะ เธอทำอะไร เอ๊ะทำไมท้องฟ้าเป็นสีเขียวแบบนี้นะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นแล้วคีรีกับคีอยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมท้องฟ้าเป็นสีเขียวแบบเนี้ย อะไรกันน่ะ นิวมาทำไมหรอหวัดดีอ้าวนี่เธอเอาม้ามาคืนใช่ไหม สงสัยว่าม้ามันหลุดคอกออกไป ใช่คีรีเมื่อคืนเนี้ยม้ามันไปยืนอยู่หน้าบ้านฉัน ฉันคิดว่าม้าของเธอกับคีอ่ะคงหลุดออกไปฉันเลยเอามาคืนขอบคุณมากๆเลยนะนิวเข้าไปในบ้านก่อนสิ